ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday 2 นะครับ ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ แล้วก็ได้ซื้อ DLC มานะครับ ก็เลยคิดว่าจะเอา DLC มาให้ดูกันนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะพูดถึง DLC ที่มีชื่อว่า Butcher Western Pack มั้งผมจำชื่อไม่ผิดนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะ ยังไงก็ดูในชื่อคลิปกันแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้า DLC ตัวนี้ครับ เราจะสามารถพอหลังจากซื้อมานะ เราจะสามารถซื้ออาวุธเพิ่มได้ 3 ชิ้นนะครับ อ่ะมาดูกันก่อน 3 ชิ้นไหนบ้างนะครับ จะมีSpecial นะครับ <coughs> จะเป็นธนูอันนี้นะครับ ธนูอันนี้เนี่ยค่อนข้างเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นจุดขายของ DLC นี้เลยนะครับ สำหรับผมนะ ในความรู้สึกผมนะครับ ก็คือถ้าอยากใช้ธนูให้ซื้อ DLC นี้ แต่ถ้าไม่อยากใช้ธนู ก็ไม่มีอย่างอื่นให้หวังจาก DLC นี้นะครับ สามารถข้ามได้เลย แต่ว่าธนูมันเล่นสนุกแล้วมันเจ๋งจริงๆนะครับ เรามาดูข้อดีกันนะครับ เจ้าธนูอันนี้เนี่ยจะเห็นว่า damage ถือว่าสูงมากนะครับ 193 ถือว่าสูงมากนะครับ ถ้าเทียบกับอาวุธชิ้นอื่นๆ ที่เราจะใช้นะครับ ที่บอกว่าสูงมากเพราะว่าเมื่อเทียบกับค่า concealment 30 แล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็กระสุน 50 นัดนะครับ magazine เนี่ยมีแค่ 1 ก็คือเราสามารถจับลูกธนูได้แค่ทีละ 1 ลูกนะครับ จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆก็คือเวลาที่เรา stealth เนี่ยเราสามารถใช้มัน stealth ได้นะครับ เราสามารถยิงธนูได้มันไม่มีเสียงอยู่แล้วถูกไหมถึงแม้ว่ามันจะมี mod บางตัวที่ทำให้ธนูกลายเป็นเสียงดังได้ก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยธรรมชาติของมันแล้วเนี่ยมันไม่มีเสียงนะครับ สามารถใช้ในการ stealth ได้ แต่ถ้าหากว่าเราเล่น pro job นะครับแล้ว stealth พลาดนะครับเราจะต้องสู้ต่อธนูอันนี้เนี่ยก็มี damage แรงพอให้เราสามารถสู้ต่อได้นะครับ เพราะงั้นถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะกึ่งกึ่ง stealth กึ่งกึ่งสู้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมใช้ธนูกับ build ที่เป็น fugitive แต่ว่าไม่ได้ใช้ akimbo นะครับ ผมก็จะใช้ธนูแทนค่อนข้างดีทีเดียว ดูส่วนของ mod กันนิดหนึ่งข้อเสียเดียวของมันเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกกับเจ้าธนูนี้เนี่ยก็คือ mod มันน้อยมากๆนะครับ ให้ดูนี้แล้วกันเป็นธนูเปล่านะครับ mod มีแค่นี้เลยนะครับก็คือเปลี่ยนลูกธนูได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกเลยคือแบบเป็นลูกธนูพิษนะครับ จะจำนวนกระสุนลดลงนะครับ-15 แล้วก็ damage ลดลงด้วย 130 นะครับ ธนูระเบิดครับ ไม่ลดอะไรเลยนะครับ เพิ่ม damage 65 แต่ว่ายิงแล้วเสียงดังนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ จะบอกข้อดีข้อเสียของเจ้า 3 แบบนี้กันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นธนูธรรมดาเนี่ย damage ของมันคือ 195 นะครับ ไม่แน่ใจว่าบวกอะไรเพิ่มไหม โอเค ไม่บวกนะครับ 195 เพียวๆนะครับ ยิงไปโดนปุ๊บ 195 เลยนะครับ ถ้าไม่โดนหัวนะครับ พอยิงเสร็จปุ๊บศัตรูตายก็วิ่งไปเก็บลูกดอก ไม่ใช่ลูกดอก ไปเก็บลูกธนูกลับมานะครับ โดยที่ไม่ต้องไปแย่งกระสุนกับใคร อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ เพราะว่าในเกม Payday เนี่ย เวลาที่ศัตรูตายมันจะ drop กระสุนใช่ไหมแล้วทุกคนก็จะแย่งกันเก็บนะครับ ถ้าใช้ธนูจะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ เพราะว่าไม่มีใครเก็บลูกธนูของเราได้นะครับ แล้วลูกธนูก็ไม่หายไปไหน เราก็แค่วิ่งไปเก็บของเรากลับมา แต่ว่า อย่ายิงไปในที่ที่มันเก็บไม่ได้แล้วกัน เช่นอาจจะเล่น Maw Crusher แล้ว ยิง sniper ข้างบน อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะขึ้นไปเก็บไม่ได้ ก็จะเสียลูกธนูไป แต่ว่า ผมไม่เคยใช้ลูกธนูจนหมดนะ 50 นี่ถือว่าเยอะนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมก็จะหันมาใช้เป็น ลูกธนูพิษแทนนะครับ ทีนี้เนี่ยลูกธนูพิษครับ มันจะทำให้เราเสีย จำนวนลูกไม่ใช่ลูกดอกพูดลูกดอกตลอดเลย เสียจำนวนลูกธนูไปเหลือแค่ 35 นะครับ แล้วเสีย damage อีก 150 เลยนะครับ แต่ว่ามันมีข้อดีของมันนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ คืออย่างนี้ลูกธนูพิษอะทุกคนน่าจะพอเดาได้ก็คือยิงไปนะครับ แล้วก็เลือดจะลดเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอรวมกันแล้วเนี่ย damage แรงกว่าธนูปกตินะครับ แล้วก็ข้อดีของลูกธนูก็ยังอยู่คือสามารถวิ่งไปเก็บกลับมาเราใช้ต่อได้นะครับ เพราะงั้นมันจะไม่เสียอะไรสำหรับผมเนี่ย 35 ลูกก็ยังถือว่าดีพอนะครับ ไม่เคยใช้หมดเหมือนกัน 35 ลูกนี้นะ แต่ว่ามันมีข้อเสียที่ต่างกันนะครับ คือ เท่าที่ผมลองเล่นนะครับ ไม่รู้จะถูกต้องไหมนะ ถ้าผมลองเล่นดูนะครับ ผมชอบเล่นธนูพิษมากๆนะครับ เวลาที่เราเจอ Cloaker เจอ Taser อะไรอย่างเงี้ยครับ พวกตัวที่มันเป็นตัวพิเศษ ผมสามารถยิงครั้งเดียวแล้วมันตายเลยได้นะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบธรรมดานะครับ ยิงไปจะไม่ตายครับ damage แรงก็จริงแต่ว่ามันไม่ตายนะครับ อาจจะต้องยิงซ้ำลูกที่2ประมาณนี้ นะครับ น่าจะประมาณนี้อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเจ้าลูกธนูนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะยิงไปแล้วโดนเกราะของพวกลูกจ๊อกนะครับ พวกตำรวจบางตัวจะมีใส่ชุดเกราะใช่ไหมพอยิงไปแล้วมันก็จะไม่เข้ากระสุนลูกธนูก็จะเด้งออกนะครับ ก็จะไม่ทำ damage ไปเลยนะครับในขณะที่อันนี้เนี่ยถ้าเป็นลูกธนูพิษ ผมไม่เคยเจอปัญหานี้นะครับ รู้สึกว่ายิงไปปุ๊บก็ติดพิษเลยแป๊บเดียวก็ตายนะครับ คือถ้าเป็นตัวธรรมดาพวก ตำรวจธรรมดาแป๊บเดียวตายนะครับ แต่ถ้าว่าเป็น Cloaker เนี่ยยิงไปแล้วก็รอสักพักหนึ่งก็จะตายนะครับ แต่ว่าทั้งสองอันนี้เหมือนกันนะครับ คือถึงแม้ damage จะต่างกันแต่ถ้า headshot ก็ตายนะครับ ทีนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเจ้าธนูธรรมดามีดียังไงนะครับ คือเจ้าธนูพิษนี้เนี่ยมีข้อเสียอย่างเดียวเลยที่ผมเจอนะครับ อย่างเดียวเลยก็คือบูลโดเซอร์ไม่ติดพิษ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะบูลโดเซอร์ไม่ติดพิษนะครับ ผมยิงบูลโดเซอร์ไม่เข้าเลยนะครับ แต่ตัวอื่นตายหมดนะครับ ในขณะที่ผมใช้เจ้าธนูธรรมดานี้เนี่ยยิงไปรู้สึก เข้าหัวบ้างไม่เข้าหัวบ้างนะตอนนั้น น่าจะ 4 ดอกก็ตายนะครับบูลโดเซอร์โดนประมาณ 4-5 ดอกก็ตายนะครับ ไม่น่าจะเกินนี้หรืออาจจะ 3 ด้วยซ้ำนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นไปที่สู้กับบูลโดเซอร์ก็อันนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นที่สู้กับพวก Cloaker พวก Taser ก็อันนี้นะครับแต่ผมแนะนำว่าใช้ธนูพิษดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าจะบูลโดเซอร์ก็ใช้ปืนพกยิงก็ยังได้อะถูกไหม มันจะประหยัดกระสุนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันสุดท้ายคือลูกธนูระเบิด ลูกธนูระเบิดเนี่ยเรียกว่าอย่างกลับออกมาจากคนละ DLC กันเลยนะครับ คือ damage มันแรงกว่ามากนะครับ ยิงไปแล้ว ลูกธนูหายไปเลยนะครับ ไม่สามารถเอากลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ แถมเก็บจากเขาเรียกอะไรอะเก็บจากพื้นนะครับไอ้พวกที่เป็นกล่องๆที่ศัตรู drop เอาไว้เนี่ย ก็ไม่เพิ่มลูกธนูให้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ถ้าอยากเติมก็ไปหยิบที่ ammo bag ที่เพื่อน drop เอาไว้ให้นะครับ ได้แค่นั้นนะครับ แต่ว่า 50 ดอก ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า มันโอเค ถ้าเราไม่ได้สู้กับรถที่มีป้อมปืนนะครับ อันนั้น เท่าที่ผมลองดูก็ใช้เกือบหมด 50แบบ เพื่อทำลายป้อมนะครับ ซึ่ง ไม่ <laughs> มันก็ถือว่าไม่พอนะครับ แต่ว่า เราสามารถสู้กับ shield ได้ง่ายนะครับ ก็ shield ถือโล่มาก็ยิงใส่หน้ามันมันก็ตายเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีโล่ก็ตายอยู่ดีนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ กับศัตรูทุกแบบเพียงแต่ว่าไม่สามารถเก็บกลับมาใช้ได้อีก เท่านั้นเอง อันนี้คืออาวุธอันแรกที่เป็นจุดขายนะครับ ส่วนชิ้นอื่นๆผมจะไม่ค่อยลงรายละเอียดลึกมากนักนะครับ จะมี เก็บไว้ไหนวะอันนี้นะครับ Repeater นะครับ Repeater เนี่ยถือว่าเป็น Sniper Rifle ซึ่ง ไม่ถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ ด้วยความแรงที่ก็ไม่ได้มากมาย คือความแรงน้อยกว่าธนูด้วยซ้ำนะครับ จริงอยู่ที่ magazine มันค่อนข้างใหญ่แต่ว่า มัน reload นาน <laughs> แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามัน reload นานประมาณไหนนะครับอ่ะใส่ตัวไว้ก่อน อันนี้หนึ่งอันนะครับที่ผมคิดว่า ไม่น่าใช้ ผมขอใช้ Thanatos ดีกว่า ถ้าผมจะใช้ sniper นะ หรือว่า sniper อื่นก็ยังดีกว่าRepeater อยู่ดีนะครับ ปืนพกนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับPeacemaker .45 นะครับ Revolver นะครับ เป็นปืนพกที่แรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าปืนพกแล้วกัน เป็นอาวุธรองนะครับที่แรงที่สุดในตอนนี้นะครับ แต่ข้อเสียเหมือนกันก็คือ reload นานมากนะครับ อ่ะ เราจะไปดูกันที่ Safe House โอเค อันนี้เป็น Repeater นะครับ ปืนรองเป็น Peacemaker นะครับ แล้วก็อาวุธปาผมจะเปลี่ยนเป็นไดนาไมต์นะครับ ซึ่งมากับ DLC นี้เหมือนกันนะครับ เราจะมาดูความแตกต่างกัน มาลองปืนกันหน่อย
It's showtime, you shites.
โอ้ กระตุก โอเค แต่ถ้าหยิบปืนมันเท่นะ ที่ซ้อมอยู่ไหนวะ โอเค
I love this room. Give your weapons a try in here. Line them up. They will ping back up.
เนี่ยครับ เวลา reload มันจะเป็นแบบ
If you missed any info, just use the button to play a pre-recorded message.
ทีละนัดอย่างนี้เลยนะ ผมเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างช้ามากนะครับ แต่ว่าความเร็วปืนถือว่าก็เหมาะสมกับชื่อ DLC แล้ว ซึ่งก็จะเป็นแนวคาวบอยนะ ได้ความเร็วประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่า กระสุนมันแบบ <laughs> มัน reload ช้าอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าชอบอาวุธแรงๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะแรงกว่า Desert Eagle 2 เท่าเลยนะครับ ไม่มีปืน ไม่มีอาวุธรองอันไหนแรงเท่าอันนี้มาก่อน แล้วก็อันนี้นะครับ Repeater ซึ่งเป็น Rifle นะครับ มันค่อนข้างช้านะ ถึงแม้ magazine มันจะใหญ่นะครับ แต่ว่า ผมว่าไม่ค่อยคุ้ม ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้คือผมเล็งมาที่ไอ้นี่นะ แต่ว่าลองสังเกตว่ากระสุนผมไปตกที่ไหนบ้างนะครับ เห็นปะไปอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นไรเฟิลที่ไม่ค่อยจะ แม่นเท่าไหร่ แล้วก็การเติมกระสุนก็แบบทีละนัดเช่นกันนะครับ เนี่ยกว่าจะเติมเสร็จมันค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีแค่ชัดกันก็คือ น่าจะไม่ต้องเติมให้ครบหมดนะครับ ก็สามารถใช้ได้ เนี่ยครับ มันสามารถเบรกการเติมกระสุนแล้วก็ออกมายิงได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีมั้ง อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ไม่รู้สิ ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ก็คือผมไม่ได้ใช้นะครับ ทำให้รู้สึกว่า ของที่น่าสนใจของ DLC นี้ก็คือธนูนั่นแหละ น่าจะธนูแค่อย่างเดียวเลยนะครับ ผมลืมให้ดูไดนาไมต์ <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าไดนาไมต์เนี่ย เวลาปาไปแล้วมันจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีช่วง delay ของมันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รัศมีระเบิดที่กว้างมากกว่าปกตินะครับ ก็ถ้าชอบก็สามารถใช้ได้ แต่ว่า มันก็ไม่แย่ครับ ลองใช้ดูแล้วกันนะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของอาวุธประชิดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค มาเรียงกันเลยนะ จะมีอันนี้นะครับ ผมจะให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าผมจะไม่พูดถึงข้อมูลของมัน เพราะว่าสำหรับเกม Payday ผมคิดว่าอาวุธประชิดมันไม่ค่อยสำคัญ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ มีอันนี้ที่น่าจะดูโอเคหน่อย ด้วยเรื่องของความสวยนะครับ มีอันนี้ มีอันนี้ จะใช้คำว่าจะใช้ชื่อเป็นโทมาฮอคก็ไม่ทันแล้วนะครับ มันมีอาวุธที่ใช้ชื่อนั้นไปแล้วนะ อ๋อกลายเป็นแบบนี้แทน โอเค แล้วก็สุดท้าย อันนี้ เป็นเหมือนก็เรียกอะไรอะที่ปั๊มตาพวกขาทาสอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ DLC นี้ แล้วก็มันจะมี achievement อยู่นะครับ เอ๊ผมให้ดูเป็นแบบหน้ากากแล้วกัน เผื่อว่าใครจะไปทำนะครับ หน้ากากที่ได้จาก DLC โอเคนะครับ จะมีอันแรกเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้เราจัดการกับ law enforcer นะครับ ก็คือพวกตำรวจนะครับ 6 ตัวภายใน 6 วินาที โดยใช้Peacemaker .45 Revolver ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ที่เป็นลูกโม่นะครับ 6 ตัวใน 6 วินะครับ เราจะได้ achievement นี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นของสายธนูแล้ว เก็บลูกธนู 100 อันนะครับ ก็จะได้อันนี้มานะครับ ก็ยิงยิงยิงเก็บไปเดี๋ยวก็ได้ครับ อันนี้ง่าย อันนี้นะครับ ให้สู้กับบูลโดเซอร์ครับ แล้วให้บูลโดเซอร์ตัวนั้นเนี่ย มีลูกธนูติดอยู่บนตัวมัน 10 อันขึ้นไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าบูลโดเซอร์ไม่ติดพิษนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะทำ achievement นี้เพื่อเอาหน้ากากนะครับ ก็ใช้ธนูพิษนะครับ จะได้อยู่แล้ว อันสุดท้ายนะครับ ให้จัดการศัตรู 3 ตัวด้วยไดนาไมต์อันเดียวนะครับ อย่างที่บอกว่าไดนาไมต์เนี่ยรัศมีมันค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะงั้นไม่ยากถ้าจะทำเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ขอพูดถึงแค่นี้แล้วกันสำหรับDLC Western Pack นะครับ โดยส่วนตัวแล้วมันคือผมกำลังคิดอยู่ว่าผมควรจะให้คะแนนกับ DLC ที่ผมจะพูดถึงไหมนะครับ แต่ว่าใจนึงก็คิดว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบเนาะก็เป็นว่าคะแนนนี้เป็นตามความชอบที่ผมให้ก็แล้วกันนะครับ ผมให้ 7 คะแนนเต็ม 10 ก็แล้วกัน ในความรู้สึกผมมันประมาณ 7-8 หรือว่า 7.5 ประมาณนี้ 7.5 แล้วกัน เป็นคะแนนที่ตรงกับความรู้สึกผมที่สุดแล้ว 7.5 นะครับ ผมชอบธนูมากนะครับใน DLC นี้คือDLC ผมซื้อมาอันนี้เนี่ย มีแค่ธนูอันเดียวผมก็เอาครับ คือเราตั้งใจซื้อมาเพื่อเล่นธนูจริงๆนะครับ แต่ว่าธนูเนี่ยกลับมี mod ที่น้อยมากนะครับ ก่อนซื้อผมคาดหวังนิดนึงนะครับ ว่าธนูจะมี mod แบบว่า สามารถติดเลเซอร์ได้ ติด scope ได้ เปลี่ยนตัว material ของมันเป็นเหล็กได้ ให้มันดูทันสมัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่มีเลยนะครับ มันมีแค่ให้เปลี่ยน ตัว เขาเรียกอะไรอะ ตัวลูกธนูนะครับ แค่นั้น แต่ว่า ในอนาคตอาจจะมี DLC อื่นที่มีธนูอีกหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าคิดว่าเป็นไปได้นะครับ ดูจาก ความออกทะเล <laughs> ของ payday 2 ที่ มีอาวุธใหม่ๆเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าเป็นไปได้ที่จะ อนาคตอาจจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ hunting pack อะไรอย่างเงี้ย เป็นอุปกรณ์ล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันมีออกมาเราก็น่าจะเห็นธนูนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมพูดลอยๆนะผม ไม่ได้มีข่าวอะไรออกมาว่าเขาจะทำนะครับ ผมพูดกับผมเฉยๆว่าอยากให้มีนะครับ ซึ่งถ้ามันมีธนูแบบที่เป็นรุ่นใหม่ ผมก็จะซื้ออีกนั่นแหละว่าผมชอบธนูนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อแล้วกัน เพราะว่า payday 2 เนี่ยลดราคาบ่อยอยู่แล้วเนาะ ยังไงก็ฝากสปอนเซอร์ทั้ง2เจ้าด้วยนะครับ เจ้าแรกเลยนะครับ ร้านเกม Steam Store นะครับ มีขายเกม payday 2 นะครับ DLC ก็ขายนะครับ แล้วก็เกมอื่นๆก็ขายด้วยนะครับ สามารถแวะไปได้นะครับ แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ ทั้ง2เจ้านี้เนี่ยก็อย่าลืมแวะไปกดไลค์แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ รวมถึง channel ตอนนี้กำลังมีการเติบโต แล้วก็เปิดคอนเทนต์ใหม่ๆมากมาย ก็ ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ